สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทรถ Benz นะครับ E280 นะครับ W210 นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทที่ใช้งานประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้รีโมทกดไม่ได้นะครับ ถึงกดได้ก็ต้องเอาไปแบบจี้ใกล้ๆเลยนะครับ ถึงจะกดได้นะครับ จะมายืนกดข้างหลังแบบนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งกล่องรับสัญญาณรีโมทนะครับใบใหม่เข้าไปในตัวรถนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับรีโมทดอกเดิมก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการตัดระบบของเดิมทิ้งนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ททดสอบกดรีโมทให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ครับมาบริการลูกค้าถึงที่เลยนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการติดตั้งกล่องรับสัญญาณรีโมทนะครับ ทดสอบกดรีโมทนะครับ หลังจากติดตั้งกล่องรับสัญญาณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ2ดอกนะครับ กัดก้านกุญแจนะครับ ด้านหลังมีโลโก้ Benz ตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบระยะความไกลนะครับ เดี๋ยวถอยไปไกลๆเลยนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับ เวลากดรีโมทนะครับ สังเกตนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ ล็อก ไฟเลี้ยวกระพริบ1ครั้งนะครับ เปิดไฟเลี้ยวกระพริบ2ครั้งนะครับ กดได้รอบรถนะครับ แล้วก็กดได้ค่อนข้างไกลหลายสิบเมตรนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ ด้วยรีโมทดอกใหม่นะครับ ทดสอบนะครับ ไฟเขียวแดงไม่ติดนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz นะครับ ต้องการติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ 0826166655 นะครับ บริการติดตั้งถึงที่ถึงบ้านฟรีค่าเดินทางนะครับ กดง่าย กดได้ไกลนะครับ รับประกันให้ 2 ปีนะครับ ทดสอบระบบรีโมทในตัวรถนะครับ ล็อกครับ เปิดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตามระบบเดิมเลยนะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับ